คุณผู้ชมครับเก๋ายังฟิตวันนี้ครับเรานำเสนอเรื่องราวของคุณครูสอนศิลปะวัย 57 ปีท่านหนึ่งครับเจ้าของคติที่ว่าตายถูกไม่ตายแพงครับโอ้โหอาจารย์ท่านนี้ครับเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดครับก็เลยทำให้หันมาออกกำลังกายอย่างจริงจังเลยทีเดียวครับอ้าวจะออกกำลังกายกันแบบไหนครับเพื่อรักษาสุขภาพหรือในเคสนี้รักษาชีวิตเอาไว้ติดตามมาได้นะครับในเก๋ายังฟิต
ครูแหลมนะครับ เป็นครูสอนศิลปะ นะครับ ไม่ชอบเลยคือการออกกำลังกายคือไม่ชอบเลยจริงๆเพราะเราเป็นสายอาร์ต และที่ชอบมากคืออะไรครับ ดื่มไงครับ ดื่มนี่ดื่มหนักมากก็ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็คนทำงานศิลปะเนี่ยก็จะนอนดึกนะครับก็จะเขียนรูปทำงานเลยก็มีงานสอนด้วยนอนง่ายนะครับแต่นอนแค่4 ชั่วโมง นอนน้อยมาก จนอายุมาใกล้ๆ50เนี่ยนะครับจนวันหนึ่งมันถึงรอบในการไปตรวจสุขภาพคราวนี้อาจารย์หมอก็ไปค้นพบว่าเฮ้ยครู หัวใจครูเต้นผิดปกตินะมันเป็น เส้นเลือดหัวใจโป่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นหนึ่งในเกือบ แสนคนล้านคนอย่างเงี้ยโอกาสที่จะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยสูงมาก คือตายได้ตลอดเวลาเนี่ยจากนี้ต้องทำบายพาส แล้วมันบายพาส ทั้ง3เส้นก็ใช้เงินประมาณเกือบ2 ล้าน ก็เลยคิดว่าโอ้โห ไม่เอาดีกว่ามั้ง2 ล้านเนี่ยเก็บ เอาไว้ให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่าและไอ้เงิน2 ล้านมันคงทำอะไรได้อีกเยอะแยะ ก็ยอมตายนะครับก็เลยปุ๊บ อาจารย์บอกก็เข้าใจก็เลยบอกว่าครูต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของครูใหม่นะ1ครูห้ามอ้วน2ครูดูอาหารการกิน นะครับ3ครูออกกำลังตลอดเวลา บอกอาจารย์หมอว่า วิ่งได้ไหมครับอาจารย์ก็บอกว่าวิ่งนั่นแหละวิ่งเหยาะๆไปครูไปปุ๊บมาวันละครึ่งชั่วโมงก็พยายามก็ฝึกมาประมาณสักปีหนึ่งได้ครับเริ่มวิ่งดีขึ้น เริ่มวิ่ง ชั่วโมงได้ละก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรืออะไรพอถึงจุดนั้นเนี่ยก็ในโลกอินเทอร์เน็ตก็เลยไปค้นหาครับ ไปค้นหาว่ามีคนเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจ โป่งเหมือนคุณแหลมเปล่าโอ้ ไปเจอครับ2 คนเขาก็บอกวิ่งมาราธอนสิโอ้โห เดี๋ยวนะ มาราธอนเนี่ยเขาว่ากันว่ามัน 42 กิโลเลยไม่ใช่เหรอคุณแหลมทำไม่ได้แน่เลยนะครับแต่ก็ลองดูอยู่ๆความคิดคำว่าตายถูกดีกว่าแพงตายแพงไหมวะ คือตายถูกวิ่งให้ตายไปเลย เพราะอะไรครับคุณแหลม อีเมลส่งไปกับเพื่อนนักวิ่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่า 50-50 dead or alive โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรออะไรครับคุณแหลมว่า มันก็น่าสนใจนะ ดีกว่าไปนอนตายโรงพยาบาลเนี่ยตายเสร็จแล้วต้องค่าใช้จ่ายเยอะแยะนี่วิ่งให้ตายไปเลยนี่ความคิดแบบนั้นเนี่ย นั่นหมายความว่าต้องฝึกนะครับ ก็ฝึกอยู่อีก2 ปีครับฝึกอยู่เพื่อจะไปวิ่งมาราธอน วิ่งมาราธอนไป3 ครั้งละ3 ครั้งแล้วนะครับวิ่งมาราธอน3 ครั้งแล้วแล้วคราวนี้ไม่กินยาลองไม่กินยาเลยก็ไม่กินเลยก็ไม่รู้สึกอะไร แล้วนี่ก็ไปหาอาจารย์หมออีกทีหนึ่งนี่ไปตรวจปุ๊บ ก็ หน่อมแนมเข้าไปเลยอาจารย์ครับ ผมไม่ได้กินยาแล้วเอ้าก็สุขภาพดีเอ้ยไปทำอะไรมา อาจารย์ครับ ผมไปวิ่งมาราธอนมาอาจารย์หมอตกใจเฮ้ยครูวิ่งมาราธอนเลยเหรอรอดมาได้ยังไงก็เลยไปเล่าให้ท่านฟังว่าเราทำอย่างนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นไหม อาจารย์ก็บอกคอยแป๊บนึงนะก็ไปเรียกนักศึกษาแพทย์นะครับพวก resident มาก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยในกรณีของครูแหลมเนี่ย เขาไปค้นหา อยู่จะไป อธิบายกับคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดหัวใจแบบนี้ไม่ได้นะให้เขาไปวิ่งมาราธอนเนี่ยโอกาสตายสูงมากนี่ครูเขาฝึกนะครูเขามีวินัยครูเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตมา มันเลยมีคำหนึ่งอะครับที่นักวิ่งรู้จักกันดีว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะวิ่งอะ ออกกำลังกายวิ่งแค่กิโลเดียวก็ได้เห็นไหมครับแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอะ ให้มาวิ่งมาราธอน ชีวิตมันเปลี่ยนตั้งแต่วันแรก ที่เราก้าวขาครับออกไปจากประตูบ้านแล้วก็ไปออกกำลังกาย นั่นแหละครับ นั่นแหละมาราธอนเปลี่ยนชีวิตคุณแหลมจริงๆ ก็อยากจะฝากกับทุกคนว่า มันไม่มีอะไร ดีเท่ากับการที่เราขยับตัวเอง นะครับเราจะแก่แบบไหนครับ แก่แบบมีคุณภาพ หรือแก่แบบเป็นภาระ แน่นอนทุกคนก็คงจะคิดเหมือนคุณแหลมว่าเฮ้ย เราควรแก่แบบมีความสุขไง ที่ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน นะครับไม่เป็นภาระให้กับสาธารณสุข ไม่เป็นภาระให้กับสังคมและประเทศชาติในขณะที่เรากำลังจะบอกว่าเอ้ยคนนั้นไม่ช่วยนี้นี่นั่นนี่นะเลยช่วยตัวเองก่อนครับ ถ้าเราแข็งแรง ต่อให้อีก100โควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้
ฝรั่งเขาบอกครับ นี่คือ blessing in disguise คืออาจจะเป็นความโชคดีที่อาจจะแฝงอยู่ในเหตุการณ์หรือความโชคร้ายที่เกิดขึ้นกับเรานั่นเองแม่หันมาดูแลสุขภาพกันนะครับ ฝากไปถึงวัยเก๋าที่ยังฟิตยังแข็งแรงกันอยู่ด้วยนะครับ ประมาทไม่ได้นะจ๊ะ ต้องหมั่นเช็คร่างกายตรวจสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายกันอยู่เสมอๆนะครับ